โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำคีย์บอร์ดรุ่นเล็กของ Gview นะครับนั่นก็คือรุ่น Gview K2 นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาภายนอกนะครับ ด้านหน้า นี่ด้านหลังนะครับ ก็ ตัวด้านหน้าเนี่ยดูจากภายนอกกล่องเราก็จะเห็นว่าตัวดีไซน์ของตัวคีย์บอร์ดทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ หน้ากล่องก็มีอธิบายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าสามารถกดได้ 18 ปุ่มพร้อมกันนะครับ แน่นอนว่าสามารถเซตมาโครได้ 30 ชุดตามมาตรฐาน Gview นะครับ ส่วนตรงนี้ ถอดปุ่มได้นะครับ ถึงจะเป็นรุ่นเล็กก็ยังคง คอนเซปต์สำหรับ การเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ ตัวปุ่มเราจะเน้น ให้เห็นชัดเจนนะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นการอธิบายตัว ซอฟต์แวร์นะครับในการเซตมาโครนะครับ ว่าแต่ละ ปุ่มทำอะไรบ้างนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นสเปคของคีย์บอร์ดนะครับ ก็แน่นอนว่ามี 104 ปุ่มตามมาตรฐานนะครับ ก็ดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ เรามาดู ตัวคีย์บอร์ดกันเลยดีกว่านะครับ นี้แกะกล่องมาแล้วนะครับ เป็นอย่างนี้เลย ในกล่องก็มี แผ่นพร้อมชุดอะไหล่ให้ด้วยนะครับ ก็ตรงแผ่น driver ตรงนี้ก็หลังจากที่เรา เอาคีย์บอร์ดเสียบเข้าไปในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ติดตั้งซอฟต์แวร์ลงเครื่องด้วยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวอะไหล่ที่เขาให้มาเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็ เอาไว้ถอดปุ่มนะครับ วิธีใช้งานก็ ง่ายมากๆ แค่เสียบลงไปตรงๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงมาตรงๆ ถอดมาแล้วนะครับ แค่นี้ ส่วนวิธีใส่คืนก็เหมือนกัน ก็เสียบลงไปตรงๆ กดเบาๆแค่นี้ครับ ใช้งานได้ปกติแล้ว ลูกปุ่มสามารถถอดได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ แค่เสียบไปตรงๆแล้วดึงขึ้นมาตรงๆ แค่นี้ สำหรับตัวสายนะครับ สายเป็นสายถักนะครับ ป้องกันการหัก การงอ การขาดของสายไฟข้างในได้นะครับ ตรงนี้ตรงปลายสายนะครับ จะมีตัว EMI core นะครับ เอาไว้ป้องกันสัญญาณรบกวนนะครับ สายก็เป็นสาย USB หัวธรรมดานะครับ USB 2.0 ปกติ โอเค ด้านหน้าคีย์บอร์ดก็นี่ครับรูปทรง ตัดแต่งสวยงาม ปุ่มกดก็ นิ่มๆดีครับ ด้านล่าง ของคีย์บอร์ดตัว K2 นี้เราจะมี ทำรูระบายเอาไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันเผื่อว่าบางคนเล่นแล้วเกิดทำน้ำหกใส่อะไรเงี้ยครับคีย์บอร์ดก็จะได้ไม่พังนะครับ ก็ คงมีเท่านี้แหละครับสำหรับ คีย์บอร์ด K2 ตัวนี้ก็ น่าจะสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับ ตามร้านตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านนะครับ ราคาก็ 650 บาทเท่านั้นนะครับ โอเค ขอบคุณครับ